สวัสดีค่ะ วันนี้หนาวแล้วนะคะ เราเสนอเสื้อคลุมผ้าทอ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ คลุมอย่างเดียวนะคะ สีดำจะขายดีมากนะคะ มีทุกไซส์นะคะ อันนี้เป็นผ้าทอ ยกดอกสอดดิ้นนะคะทำให้มีความโดดเด่น ในเนื้อผ้าก็จะมียกดอกเห็นไหมคะ จะยกดอกลายลำพูนนะคะ แล้วก็จะมีสอดดิ้นเป็นจุดนะคะ บางทีก็จะเรียกว่าเสื้อคลุมลายจุด ง่ายๆนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ยกดอก ลายจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ ตรงกลางเป็น สอดดิ้นนะคะ เป็นผ้าฝ้าย เราตัดเย็บ อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ เป็นคอจีน ตัดเย็บเป็นคอจีนนะคะ แต่งเหรียญ ติดกระดุมไม่ได้แต่ว่าโชว์ได้นะคะ เหมือนแม่ค้าใส่นะคะ เข้ารูปนะคะ เข้ารูป เสื้อแขนยาวนะคะ ข้างหลังตีเกล็ดนะคะ สีดำจะมีเยอะที่สุดมีทุกไซส์นะคะ จะมีสีแดง แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นสี กะปิ สีฟ้า สีไพร สีฟ้า สีฟ้าเทา สีนกพิราบ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นกพิราบก็สวยนะคะ ฟ้านกพิราบ เนื้อผ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลายเหมือนกันทุกลายนะคะ ลายจะเป็นประมาณนี้เหมือนกันทุกลายค่ะ มีไซส์ M S M L จะถึง XXL นะคะ เริ่มต้นที่ อก34 36 38 40 นะคะ ไหล่ก็จะประมาณ14 15 16 มีทุกไซส์สอบถามมาได้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ตัดเย็บสวยนะคะ มีกลีบตรงช่วงหน้าอกนะคะ ตัวนี้ข้างในใส่อุ่นมาก มีกระเป๋าสองข้าง กระเป๋าตรงนี้นะคะ ของแม่ค้านะคะ มีด้านหลังจะตีเกล็ดแล้วก็เข้ารูปนะคะ เข้าเชฟ สีแดง เอ๊ะเมื่อกี้สีแดงสีแดงก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เนื้อผ้าจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ยกดอกนะคะ ยกดอกลายไทยแล้วก็ สอดดิ้น เป็นผ้าสอดดิ้นตรงกลางนะคะ สีแดง สีดำจะมีทุกไซส์นะคะ สีแดงต้องสอบถามมานะคะ เป็นคอจีนนะคะ แต่งเหรียญ ในลักษณะนี้นะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายปูกาวเรียบร้อยด้านในปูกาวแล้วนะคะ เย็บตีเกล็ดอย่างดีนะคะ สีเทา สีเทานกพิราบก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะสวยทุกสีนะคะ แต่สีดำเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะคะสีดำทำให้เราดูผอมลงนะคะสีเข้ม นี่นะคะ สีดำก็จะเป็นลายเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่า มันเป็นสีดำนะคะแล้วก็จะมีสอดดิ้นตรงกลาง นี่นะคะ ราคา 1,200 บาทนะคะราคา 1,200 บาท เป็นคอจีนค่ะ ลักษณะนี้นะคะ สีเทา อันนี้จะเป็นสีไพรนะคะ อันนี้จะเป็นสีไพรออกเขียวเขียวเข้มเขียวขี้ม้าออกเทาๆนะคะ ขี้ม้าออกเทาๆนะคะ สวยเหมือนของแม่ค้าไหมคะสีดำอ่ะสีดำจะดูดีกว่านะคะ แล้วแต่คนชอบบางคนก็ถือแต่สีดำเนี่ยเวลาใส่แล้วมันดูเข้มมันดูผอมลงนะคะมันดู เราเพรียวลงนะคะ อันนี้สีไพรออกเขียวเขียวตุ่นๆนะคะ เนื้อผ้า ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ เข้ารูปนะคะแต่ว่าเราติดกระดุมไม่ได้นะคะตรงนี้เราติดกระดุมไม่ได้ แล้วก็จะมี ตีเกล็ดตรงช่วงหน้าอกให้นะคะ สีแดงก็สวยนะคะ สอบถามมาได้นะคะหน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอนะคะมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะคะเป็นผ้าทอ ยกดอกนะคะแดงก็สดใสนะคะ ดำก็ ลึกลับน่าค้นหานะคะ สีดำนะคะให้ดูลายใหม่นะคะ ลายก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือสีดำนะคะ สีดำดำก็สวยนะคะดำก็เข้ารูป ดูตัวเล็กลงเลยนะคะใส่สีดำแล้วเคร่งขรึมหน้าเกรงขามนะคะสีดำ สีเขียวไพรแล้วก็สีแดง แดงมีสองแดงนะคะแดงสดใส อันนี้แดงสดใส อันนี้แดงเคร่งขรึมก็คือแดงช้ำ แดงสดใส ลายผ้าก็จะหลั่นกันไปนะถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะวางผ้าอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นไซส์ L นะคะแม่ค้าก็ใส่ไซส์ L นะคะ ราคา 1,200 บาทสนใจ หน้าเพจได้นะคะ YouTube ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะเป็นผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะตัดเย็บเข้ารูปนะคะตัวนี้ สวยใส่คลุมไปไหนก็ได้ช่วงนี้หนาวแล้วนะคะ ใส่ได้นะคะมีราคาปลีกราคาส่ง 1,200 บาทนะคะทักทายกันมาได้หน้าเพจนะคะ